안녕하세요 สวัสดีวัน วันนี้วันทูโยอิน คือวันเสาร์นะคะ ตอนนี้นะคะภารกิจของเราเราจะเดินทางไปที่ชองจงลี่ เพื่อที่จะไปซื้อกับข้าวนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปเราจะมาเติมเงินที่เซเว่นนะคะ โดยที่เราจะใช้บัตรนะคะ เรามีบัตรสำหรับ อ่า ใช้นะคะ นั่งรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมเท่าไหร่คะโอป้า
สามพัน
คนละสามพันเผื่อไปกลับด้วยนะคะ เพราะว่าคัตตาวตาไปกลับก็พันสี่บวกพันสี่เป็นเท่าไหร่คะสองพันแปด
สองพันสี่ สองพันห้า
สองพันแปดสิ
มันแค่พันสอง
เอ้าเหรอ ตอนนี้เรามาถึงเซเว่นแล้วนะคะ เราจะเติมนะคะ อันนี้เป็นการเติมบัตรนะคะ เราเติมแค่สามพันนะคะ อันนี้เป็นอาหารของเขานะคะ โอป้า ทักทายหน่อยค่ะ